สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา บอกวิธีใช้เสา U นะคะ เสา U เนี่ยของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสองไซส์นะคะ ก็มีไซส์ สี่สิบ เซน สี่สิบ เซนกับ ห้าสิบ เซนนะคะ วันนี้ที่เราเอามาใช้เนี่ยจะเป็นเสา U สี่สิบ เซนนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ได้ฤกษ์ที่จะต้อง นำต้นไม้ของเรานะคะ ขึ้นเสาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็คือเหมือนเริ่มห้อยตกกระถางไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้ใบเล็กลงเห็นไหมคะ จากเดิมเนี่ยที่ใบแม่เขาก็จะใหญ่ขนาดนี้เนาะ แต่ตอนนี้พอมันห้อยตกกระถางใช่ไหมคะ ใบเขาก็เล็กลงนะคะ แล้วใบใหม่ก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเอาเขาขึ้นเสานะคะ กระถางตัวนี้นะคะ เดิมแล้วเนี่ยมันคือ ห้า นิ้วนะคะ แต่ว่าเสา U ของเราเนี่ยจะต้องเริ่มใช้ตั้งแต่กระถาง หก นิ้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกระถางไซส์นี้นะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ กระถางใหม่ที่เราจะใช้นะคะ ใช้ หก นิ้วหรือ แปด นิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็ มีเสานะคะ แน่นอนต้องมีเสานะคะ แล้วก็มีเชือกฟางนะคะ เชือกฟางของเราเนี่ยจะใช้เป็นสีใสนะคะ เราจะตัดเชือกฟางประมาณความยาวเท่ากับเสานี้เลยนะคะ เตรียมไว้นะคะ แล้วก็มีหินภูเขาไฟนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ให้มันให้มันน้ำแบบใสสะอาดนะคะ ถึงจะนำหินภูเขาไฟนี้มาใช้นะคะ เบอร์ของหินภูเขาไฟเราก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่ประมาณไซส์ประมาณเม็ดละหนึ่งเซนนะคะ เพราะว่ามันก็จะทำให้เวลาที่เราใส่เข้าไปในกระถางแล้วมันก็จะไม่ตกไปในรูเนาะ วัสดุปลูกนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนเลยนะคะ ว่าปรุงวัสดุปลูกยังไงอย่างของเพจเราเนี่ย เราก็จะใช้เป็นหินเพอร์ไลท์ผสมกับมะพร้าวสับนะคะ ยิ่งละเอียดขนาดนี้ได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ ผสมไปนะคะ ให้เกิดลักษณะว่าเวลารดน้ำแล้วน้ำก็ไหล flow ดีนะคะ สำหรับคนที่รดน้ำบ่อยเนี่ยวัสดุปลูกลักษณะนี้ก็ควรจะโปร่งนะคะ แต่ใครที่รดน้ำไม่บ่อยก็อาจจะใส่ vermiculite หรือว่าขุยมะพร้าวผสมเข้าไปได้นะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้นะคะ sphagnum moss นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆนะคะ sphagnum moss ที่มีคุณภาพนะคะ จะทำให้รากของต้นไม้นะคะ มันจะยึดติดอยู่กับตัวเสาได้ง่ายนะคะ sphagnum ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นของเบสโกรนะคะ ซึ่งจะมีความขาวแล้วก็แบบ เส้นเขาจะยาวนะคะ เราต้องนำเขาไปแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำแล้วก็บิดๆนะคะ โดยการแบบขยำขยำให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปใน sphagnum ให้มากที่สุดนะคะ ให้มันชุ่ม แล้วเวลาที่เราใช้จริงๆนะคะ เราก็จะต้องบิดให้มันหมาด แบบมีน้ำอยู่ข้างในสแฟกนัมบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบแฉะแบบนี้เลยอย่างนี้ก็ไม่เอานะคะ เอาแบบประมาณนี้นะคะ ชุ่มๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องรดน้ำนะคะ ตัวกระถางเดิมของเราเนี่ย เพื่อที่ว่าเวลาเราแกะออกจากกระถางมันจะได้ไม่ไม่ลำบากไม่ติดขัดนะคะ และวัสดุปลูกที่เราจะใช้ก็ที่เราจะใช้ใส่เข้าไปเนี่ย ก็จะต้องรดน้ำแล้วเช่นกันนะคะ เราก็มาดูก่อนว่ากระถางแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะแบบ ได้มาคนละโรงงานนะคะ ความลึกของกระถางไซส์หกนิ้วเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากัน เราก็ลองเอาเสาของเรามาวางก่อนนะคะว่าถ้าเกิดเราวางเสาไปแล้วแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ได้รองก้นหินภูเขาไฟเนี่ยมันจะลึกพอไหม ถ้าเกิดว่าเราต้องรองก้นหินภูเขาไฟมันก็จะประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณเส้นนี้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเอนได้นะคะ เวลาที่น้ำหนักเสามันเพิ่มขึ้น เราใส่สแฟกนัมเข้าไปบนเสาแล้วเรารดน้ำเนี่ย น้ำหนักเสามันก็จะ เยอะขึ้นแล้วมันก็อาจจะหงายหลังไปได้นะคะ ดังนั้นสำหรับกระถางไซส์นี้นะคะ เราจะวางไปที่ก้นกระถางเลยนะคะ แบบนี้นะคะ การวางไปที่ก้นกระถางนะคะ เราก็วางให้กับชิดอย่างนี้เลยนะคะ ด้านนี้นะคะ ชิดไปด้านหลังกับขอบกระถางเลยนะคะ เหมือนพิงไว้นะคะ แล้วเราก็เอาหินภูเขาไฟนะคะ เทลงไป ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ โดยที่ด้านหลังเนี่ยไม่ต้องไปใส่มันนะคะ เว้นไว้ก่อน นะคะ ให้มันยึดแบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ตกแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่ม เอา วัสดุปลูกเดิมจากกระถางเดิมที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไปในนี้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ เราจะเห็นรากเลยนะคะ เราก็เอาเขาเนี่ยไปวางใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับเสานะคะ วางใกล้ๆกับเสา ให้ตัวโคนนะคะ โคนลำต้นเนี่ยอยู่ใกล้กับเสานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เริ่มใส่วัสดุปลูกที่เราปรุงไว้นะคะ รอบๆ กลบไปนะคะ กลบ การใส่วัสดุปลูกนะคะ เราจะใส่ให้ขึ้นมาเว้นจากขอบกระถางประมาณหนึ่งนิ้วเรานะคะ หนึ่งนิ้วหลังจากที่เรากดวัสดุปลูกไปแล้วนะคะ ตอนที่เราโรยวัสดุปลูกลงไปนะคะ กบลงไปเนี่ย เราก็จะกดเฉพาะขอบขอบกระถางนะคะ เราจะไม่กดตรงกลางตรง เพราะว่าถ้าเรากดตรงกลางตรงนี้นะคะ รากเขาจะหายใจไม่ออก ดังนั้นเราจะกดเฉพาะขอบขอบกระถางให้มันแน่นนะคะ เน้นโดยเฉพาะบริเวณข้างๆเสาตรงนี้นะคะ ตรงช่องนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไป แน่นๆเลยนะคะ เพราะเวลารดน้ำเดี๋ยวมันก็จะ มันก็จะตกลงไปอีกนะคะ บริเวณนี้ แล้วก็อย่าลืมใส่วัสดุปลูกข้างในนี้ด้วยนะคะ ข้างในข้างหลังนี้นะ บางคนจะใส่เป็นสแฟกนัมก็ได้นะคะ แต่ของเราเราจะใส่เป็นวัสดุปลูกเข้าไปก่อน แล้วก็ไม่ต้องกดแรงนะคะ กดเบาๆ ประมาณนี้ เสร็จแล้วด้านหลังเสานะคะ เราจะใช้ เพอร์ไลท์ก็ได้นะคะ หรือจะใช้วัสดุปลูกของเราเองเนี่ยแหละค่ะ หยอดเข้าไปนะคะ ซึ่งมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ใส่เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีโอกาสในการล้มง่ายขึ้นนะคะ แต่การใส่ก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะ ดังนั้นมันก็เลยอาจจะต้องเป็นเพอร์ไลท์ก็จะง่ายที่สุดนะคะ
เราอาจจะใช้แบบ คีมนะคะ หรือว่ากรรไกรนะคะแยงมันเข้าไป
ถ้าเราใช้กระถางใส่เราก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่า มันมีรูอากาศอยู่ด้านในหรือเปล่าตรงนี้นะ เราสามารถกดเข้าไปได้นะคะ เพื่อเป็นการยันไม่ให้เสาล้มไปด้านหลังเพิ่มเติมนะคะ ให้เสามันตั้งขึ้น องศาของเสานะคะ ก็จะตั้งประมาณเก้าสิบเลยนะคะ หรือว่าเอนไปนิดนึงนะคะ อย่างนี้ก็คือกำลังดี นี่นะคะ พอถึงจุดนี้เราก็นำสแฟกนัมนะคะ มาไว้ด้านหลัง ด้านหลังบริเวณนี้นะ ลองไปก่อนนะคะ วิธีการใส่สแฟกนัมกับเสานี่ก็คือเป็นจุดสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากดสแฟกนัมนะคะ จนแน่นเกินไปเนี่ย มันจะไม่มีอากาศหลงเหลืออยู่ข้างในเสานะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องกดประมาณตึงมือพอนะคะ ค่อยๆเอานิ้วของเราเนี่ยนะคะ ละเมียดละไมใส่มันเข้าไปนะคะ ค่อยๆบรรจงนะคะ เพราะว่าการใส่สแฟกนัมเนี่ยเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดเลยค่ะ ที่จะทำให้รากติด หรือเปล่านะคะ การใช้สแฟกนัมที่มีคุณภาพก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน แต่ว่าในการเรียงสแฟกนัมลงเสาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบ ปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้ต้นไม้เนี่ยโตดีหรือไม่ดี จะมีรากอยู่ด้านในหรือไม่มีนะคะ แล้วเราก็ควรจะเติมสแฟกนัมให้เต็มเสาเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะรักษาความชุ่มชื้นนะคะ ของเสาไว้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราดูด้านหลังเราก็จะเห็นว่ามีอากาศแบบนี้บ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ที่เป็นเว้าๆแบบนี้นะ แต่ถ้าแน่นเกินไปเลยนะคะ มันก็จะแบบ ไม่มีอากาศเลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องค่อยๆเรียง การเรียงสแฟกนัมเรียงถึงไหน เรียงถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายของไม้เลื้อยของเรานะคะ ก็คือบริเวณนี้นี่เองนะคะ หลังจากที่เราบิดสแฟกนัมมาหมาดๆแล้วนะคะ เราก็จับเขามาแผ่ๆ ให้เขาแบบมีอากาศนะคะ พอถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ให้ใบยอดที่เป็นยอดอ่อนเขาโผล่อยู่ที่อากาศนะคะ ไม่ต้องเอาสแฟกนัมไปรองนะคะ เดี๋ยวมันอาจจะช้ำน้ำได้ ดังนั้นเราก็คือเรียงถึงแค่นี้คือดีแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะนำเชือกฟางนะคะ ที่เราตัดมาแล้วเนี่ย ของทางช่องเราเราจะใช้เชือกฟางสีใสนะคะ เพราะว่ามันจะเข้ากันกับตัวเสานะคะ เราก็จะฉีกออกมาใช้นะคะ ประมาณหนึ่งเซน การรัดด้วยเชือกฟางนะคะ เราจะเริ่มรัดจากล่างไปบนก็ได้แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ แต่จุดที่เราจะรัดนะคะ ก็คือ จุดที่เป็นข้อนะคะ ก็คือข้อรากตรงนี้เลยนะคะ ให้ชิดกับเสา เทคนิคที่เราใช้ในการรัดนะคะ เราจะมารัดตรงมุม นะคะ ตรงมุมของเสาตรงนี้นะคะ ผูกไว้อย่างนี้ แล้วก็ทำให้เป็นเชือกกดได้นะคะ การผูกเนี่ยเราไม่ต้องแน่นเกินไปนะคะ เพราะว่าเราอาจจะต้องเลื่อน อาจจะต้องเลื่อนเชือกนะคะ ดังนั้นเราก็จะผูกแค่ตึงมือแค่นั้นเอง ถามว่าเราทำไมเราต้องรัดด้วย เพราะว่าหนึ่งทำให้สแฟกนัมมันไม่หกเวลาเรารดน้ำนะคะ สองก็คือทำให้รากนะคะ หลังข้อของไม้เลื้อยเนี่ยมันติดชิดกับสแฟกนัมที่เราใส่บนเสา เพราะว่าเมื่อติดชิดแล้วนะคะ รากเขาก็จะงอกออกมา หลังจากที่เราใส่แล้วรัด หลังจากที่เรารัดทุกข้อแล้วนะคะ ถ้าเรามองแบบนี้มันจะไม่สวยเนาะด้านหน้าเราก็จะเลื่อนนะคะ เลื่อนด้วยการที่เราก็ต้องค่อยๆจับอย่างนี้นะ ถ้าเรารัดตึงเกินไปมันจะเลื่อนไม่ได้นะคะ เชือก แต่ถ้าเรารัดพอตึงมือนะคะ มันจะเลื่อนได้ง่ายนะคะ แค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว